สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยนะคะ ทุกๆท่าน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภุสุคนนะคะกลับมาพบมาพอกันอีกคือเก่าเนาะที่ช่องสาวิตรีพารวย ก่อนอื่นเฮาก็มาสรุปเลขกันจังก่อนจากพี่น้องจ้าเลขของงวดวันที่หก หกพฤษภาเนาะ หกพฤษภาเลขที่ออกนะคะเลขที่ออกเดี๋ยวเขียนให้ชัดๆเนาะค่ะ สองเก้า สี่เจ็ด หก เก้านะคะสองเก้าสี่เจ็ดหกเก้านะคะ อ่าแอดกะให้เด่นเก้าและศูนย์ไปนะคะแอดให้เด่นเก้าและศูนย์ไปนะคะที่นี่แอดกะไปรูดรูดศูนย์พี่น้องจ้าแอดรูดศูนย์รูดพิษโตอีกแล้วพี่น้องจ้าเข้านะคะเข้าที่เด่นเก้านะคะเข้าที่เด่นเก้า นะคะแอดก็ขอแสดงความยินดีกับสายรูดที่ยิบจับเอาเก้าไปรูดนะพี่น้องจ้าส่วนแอดก็รูดศูนย์นะก็ขออภัยพี่น้องหลายๆนะคะส่วนตัวกันของเรานะคะ เก้ามาที่เก้านะคะ หกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ หกเก้าอ่ะเก้าอันนี้เด้งน้ำพร้อมพี่น้องเด้งทางหกเลขหกตัวนะคะสปปลาวนะคะ เด้งสองเก้านะคะทีนี้ อ่าหกเก้าหกเก้าเราก็มาแล้วพี่น้องหกเก้าเข้ามาเข่า ตัวกลับนะคะพี่น้องคะเข้าตัวกลับนะคะเก้าหกนะคะ เก้าหกในชุดกันของแอดฝนนะคะ แล้วก็มาเบิง มาเบิงในชุดของเลขวิ่งพี่น้องจ้าเลขวิ่งพี่น้องจ้า อืมเลขวิ่งหนึ่งมาไหมสี่สี่มาพี่น้องจ้าสี่มา สี่มานะคะสี่มานะคะสี่มา แปดไม่มานะคะ หก นะคะมาหกนะคะมาหกมาเจ็ดพี่น้องจ้า เข้านะคะพี่น้อง เข้าสามตัวนะคะแอดให้ห้าตัวเข้าสามตัวนะคะพี่น้องตามความคาดหมายนะคะเลขวิ่งเข้าบ่เคยผิดหวังนะคะพี่น้องคะเลขวิ่งเนี่ยบ่เคยผิดหวังแอดฝนถึงบอกเสมอว่าให้พี่น้องท่านใดที่มีเลขดับแม่นๆนะคะให้เอามาตัดได้เลยนะพี่น้องเนาะให้เอามาตัดไปได้เลยเพราะว่าเลขของเฮามันเข้าทุกงวดนะคะเลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดนะคะพี่น้องคะ ค่ะกลับมาเบิ่งงวดต่อไปพี่น้องเรามาดูงวดต่อไปกันเนาะ งวดต่อไป งวดของวันที่เก้า นะคะ ลาวพัฒนา ในงวดของวันที่เก้า เดือน ห้าปีหกห้านะคะ สูตรเม็ดเดียวของแอดฝนนะคะได้เด่นพี่น้องได้เด่นนะคะ ได้เด่น แอดได้เด่นเจ็ด แปดนะคะแอดได้เด่นเจ็ดเด่นแปดพี่น้องจ๋าเด่นเจ็ดเด่นแปดวิ่งรูดนะคะวิ่งรูด มาเบิ่งว่างวดนี้เราจะ รูดถูกตัวบ่พี่น้อง แอดรูดไปที่แปดเด้อ แอดมักแปดพี่น้องจ๋าแอดรูดไปที่แปดนะคะรูดไปที่แปด แอดก็รูดไปเลยนะคะตั้งรูดแปดศูนย์ แปด หนึ่ง แปดสอง แปดสามและแปดสี่ แปดห้า แปด หก แปดเจ็ด แปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวกันส่วนตัวกันนั่นแอดให้เป็น หลักเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นะคะส่วนตัวกันแอดฝนให้ไปที่หลักเจ็ดนะคะพี่น้องคะหลักเจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ด เก้านะคะเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ด หก เจ็ดห้า และ เจ็ด แปด นะคะ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะส่วน ส่วนตัวเน้นนะคะพี่น้องส่วนตัวเน้นแอดกะจะเน้นให้เหมือนเดิมนะคะใช้สูตรเดิมเลยนะคะของแอดฝนเนี่ยใช้สูตรเดิมเลยนะคะ ก็คือ แปดเก้า แปดสอง แปดหก แปดห้า แปดเจ็ด นะพี่น้อง ในอ่าในอ่าในในในอ่าเด่นแปดนะคะในเด่นแปดที่แอดฝนโหลดนะคะแอดให้ นะคะแอดให้ตัวเน้นไปนะคะให้ตัวเน้นไปหาคู่พี่น้องหาคู่นี้ก็จะมีแปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดและแปดเก้านะคะและแปดเก้านะคะพี่น้องจ้า แล้วก็มาดูตรงเลขวิ่งพี่น้อง เลขวิ่งอันนี้เข้าไปกันแบบไวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่ง เลขวิ่ง จากพี่น้องแนมเห็นบ่เนาะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เลขวิ่ง เลขวิ่งนะคะเลขวิ่งแอดฝนให้ไปที่เก้า สอง หก ห้า แปด นะคะเลขวิ่งของแอดฝนให้ห้าตัวนะคะให้หาตัวคือเก่าพี่น้องจ้าให้ห้าตัวคือเก่าเด้อนะคะพี่น้องท่านใดมีเลขดับแม่นๆเด้อพี่น้องเด้อให้เอามาตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วน เก้าเท่ากับหกเช่นเคยเด้อพี่น้องเก้าเท่ากับหกนะคะ มักเก่านะคะมักเก่าอย่าลืมกลับตัวเป็นหกเด้อพี่น้องจ้านะคะมักเก่าก็อย่าลืมกลับตัวเป็นหก นะกลับหัวเป็นหกนะคะเก้าและหกตัวเดียวกันเนาะกันผาดกันผาดกันเนี่ยไว้ก่อนไปกลับทุกครั้งนะคะซื้อหวยให้ไปกลับทุกครั้งนะคะ ไปกลับนะจ๊ะ ซื้อหวยไปกลับนะจ๊ะพี่น้องกาไปไม่กลับตับแตกนะจ๊ะซื้อหวยนะคะ จ้ะกลับประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อ่าเด่นของแอดฝนก็จะเป็นเจ็ดและแปดนะคะให้เจ็ดและแปดนะคะเลขเด่นแต่ว่าแอดฝนมักแปดเนาะแอดมักแปดแอดรูดแปดไปแล้วนะคะแล้วก็แอดก็จะเน้นให้นะคะก็คือแปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ดและแปด เก้านะคะ แต่พี่น้องท่านใดนะคะมักเจ็ดนะคะบ่มักตัวเดียวกับแอดแอดมักแปดแต่พี่อ่าอ่าพี่น้องมักเจ็ดนะคะก็เอาเจ็ดมารูดเลยพี่น้องจ๋าหรือจะรูดทั้งหมดเลยนะคะรูดทั้งหมดกันเหนียวไว้เลยก็ได้รูดเจ็ดรูดแปดนะคะกันเหนียวไว้เลยนะคะส่วนตัวเลขวิ่งของแอดก็จะมีห้าตัวนะคะให้มาห้าตัวนะคะก็คือเก้า สอง หก ห้า แปดนะคะ นะคะพี่น้องเนาะกะเบิ่งเอานะคะเบิ่งเอาพิจารณาเอามักตัวใดก็หยิบจับไปเป็นแนวทางพี่น้องจ๋าหยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเนาะ อ่าเบิ่งเอาเด้อพิจารณาเอาเด้อ เลขนะคะเลขเลขสูตรทุกสูตรมาจากการคำนวณเด้อพี่น้องจ๋านะคะทุกสูตรตัวเลขมาจากการคำนวณนะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องจ๋าหยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเลขมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะทุกอย่างมาจากการคำนวณเด้อ นะสุดท้ายนี้แอดฝนก็ขอให้พี่น้องนะคะที่เขามาชมแอดฝนนะคะเขามาให้กำลังใจแอดฝนนะคะ แอดฝนก็ขออวยพรให้พี่น้องเนาะให้โชคดีนะคะหยิบจับตัวไหนก็ให้เป็นเงินเป็นทองเด้อพี่น้องให้ตรงกับชุดที่เลขที่ออกนะขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนกันทุกผู้ทุกคนเบิดหนี้เบิดสินกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สิลากันไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า